อ้อสวัสดีครับผม เกมมิ่งทีวี ส่วนข้างๆข้างๆผมคนนี้เสื้อสีเขียว ชื่อช่องครับ ชื่อช่องอะไร
ที่ช่องว่า
ชื่ออะไรครับ
คนตึงครับ คนตึงครับ
ส่วนคนนี้ล่ะครับ ชื่อช่องชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรก็ได้ครับโตแล้ว
เอาเอาดีๆครับ เอาดีๆได้นำตัว
ดักสปิเกอร์แมนครับ
ครับครับครับ
มาแล้วฟู
เก็บขยะ
วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรหรอ
ทาง อ้าวเกมเมื่อวานไงครับจำไม่ได้หรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าผมไม่เจอดิค่ะผมไม่เจอดิ
เก็บขยะ
ผมแบบผมเนียนมากเลย หาหาผมไม่เจอดิผมโคตรเนียนเลย เฮ้ยไม่มีใครสนใจเลยโอ้ยไม่มีใครเล่นด้วย
เก็บขยะอยู่ครับผมเก็บขยะ
โอ้โหอย่าทำมาม่าเตรียมไว้ให้
ทำมาม่าอะไรครับทำมา
โอ้โอ้ ไม่ทำมาม่าครับผมหิวข้าวมาก
อุ้ย
ครั้งนี้เรามีประสบการณ์อันยิ่งใหญ่แล้วเราสามารถผ่านได้ทุกอย่าง
ผมเคยชนะกับเพื่อนแล้ว
เราทำได้ทุกอย่าง
ผมชนะนอกจอแล้ว
เราทำได้ทุกอย่างยกเว้นทำให้เธอชอบเรา
บอกเลยว่าเกมนี้
เอาไปนะพ่อ
ชนะแน่นอน
เอ้ยเดี๋ยวดูนี่ปรุงแบบพิเศษ ปรุงอาหารแบบ ไม่นี่แหละ โอ้ยเชฟมือหนึ่ง
มือใหม่ครับเชฟมือใหม่
อืมไม่เกี่ยวมือไม้แล้วน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็น เนี่ยเราไม่ใช่มนุษย์แล้วเราสามารถกินเราสามารถกินจานได้ทั้งอัน กินกินกิน กินเอาไม่กินใช่ไหมแย่งกินหมดนะ
กิน
เฮ้ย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 
เฮ้ ย
มากินก่อนมากินก่อน
ทอดอยู่ทอดอยู่แป๊บนึง
ผมกินแล้วผมกินแล้ว
สวบสวบ หมดแล้วอ่ะ
แล้วของผมอ่ะ
เออคุณคุณเออไม่มีอ่ะ
คุณไม่มีครับเพราะคุณมันไร้ตัวตน เพราะเขาไม่รักคุณไง
โอ้ ย คือเขาก็ไม่เอาหรอก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เป็นห่าอะไรยาว พ่อกินข้าวช้ามากเลยครับ
ช้ามากเรากินแป๊บแป๊บเดียวหายไปแล้ว
อืมไม่เรียกว่ากินแล้วเรียกว่าเขมือบไปทั้งอันเลย
อ่ะนั่ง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 กินกินเลย กิน
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ทำเพิ่มก่อนมาทำเพิ่มก่อน โอ้ยเสียงมาม่าทอดนี่มันอร่อยจริง
เสื้อเขียวนี่ไม่พูดเลยครับมัวแต่ร้อง
อ๋อเขาตั้งใจทำงานไม่ไม่เหมือนคุณไงคุณมัวแต่เล่น
ใช่
เออเล่นเกมเนี่ย อุ้ยปาร์ตี้ร้องแดงยังจะไฟเยอะ
มา ผม เงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเอาจริงกันอยู่
อ๋อ เฮ้ยใครเคาะประตูอ่ะเปิดดิ ช่างหัวแม่งไม่สนใจไปพ่อพ่อหุบปากไปพ่อ ผมไม่สนพ่อ
พ่อครับ พ่อครับ เงียบๆครับ ผมจะไปดูทีวี
ประตูทำไม
เอ้าเอ้าเอ้าผมดิ้นผมดิ้น
แล้วก็ปิดเอ็นไลท์เรา
อ่ะ เราต้องนอนเวลาสิบโมง
พ่อคืออะไรอ่ะ
ผีหลอก
โมงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มบังคับ
ผีหลอก เฮ้ย ผีหลอก
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ห้องน้ำ ปิดห้องน้ำแหละ
ที่ไหนกันวะ
อยู่อยู่อยู่ข้างบนกันหมดเลยอ่ะไม่ไม่สนใจ
มาดูดูทีวีดูทีวี
โอ้โห
ป้าป้าป้าดู
แล้วไม่สิ่งอะไรอ่ะ
This message is from the F B I.
แล้วเรามาทำมาม่า
ไฟจะหลอน
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
ทอด เราทำมันเรา มากินมาม่าดีกว่า เนี่ยมันมีจานนึงอ่ะใคร ก็ได้ทำหน่อย
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
อ่ะทำแล้วเดี๋ยวทำเพิ่มอีกอันนึง
If you encounter the man on the porch,
เปิดไฟดิมองไม่เห็น
เรา
avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
เราเราอยู่ตรงนี้แหละ เราเปิดประตูให้พ่อ
Spread this warning to protect your loved ones and help
พ่อช้า
เราเปิดประตูให้
unravel this ominous mystery.
พ่อ
F B I,
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดเอง
your safety matters.
เฮ้ย ปิดไฟทำไม
ขึ้นไปบนห้องเร็ว
ปิดไฟแล้ว
เอ้า
เปิดไฟ
เอ้ย
อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้หมุนสปีดแอนไลท์เรา
รีบนอนรีบนอนก่อนที่พ่อจะตื่น
มาแล้วเรานอนแล้ว เปิดไฟดีกว่าเราเรามาแอบเล่นเกมกันดีกว่า
ผม
โอ้โอ้พ่อพ่อนั่นใครอ่ะพ่อ
ปิดปิดปิดอย่าเล่นไฟ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
ว่าไงพ่อ
เออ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 
เมื่อกี้เมื่อกี้ผ่ามันแย่งที่นอนเรา เราก็เลย
พ่อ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 มาดิพ่อมาดิผมไม่กลัวผมไม่กลัว
มา
เอ๊ะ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 ผีผีกลัวกลัวโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ครั้งนี้พวกเราจะไม่ตาย ถึงตายแล้วก็ยังจะตื่นมา
เราเราเราเป็นความทั้งหมดเป็นความฝัน
ใช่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 
ลืมไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เราไม่ตาย
พ่อพ่อเราเป็นพ่อเราเป็นอะไรไปอะพี่
พ่อเราง่วงนอนพ่อเราหลอน
เพราะเราละเมอ ดูดยาไปเอง
กดกดย่องดิกดย่องตอนนอนอะย่องตอนนอนอะ
อับบัตตะครับ
กดนั่งตอนนอนอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยมันเสีย stamina อย่ากดอย่ากด
ไม่เรานอนอยู่แล้วมันก็เพิ่มอยู่แล้ว
เออใช่
เอ้ยปั๊มแบบ infinity
ผมหิวข้าว
ใครเปิดไฟบ้านไหนมันสอนเปิดไฟแล้วนอนวะ
บ้านเราเอง
บ้าน เออเออว่ะบ้านเดี๋ยวกูตำรวจ
อย่า ปิดเลยเปิดเลยอยากเราอยากเห็นหน้าพ่อ
มาไป
ก็เปิดไฟฉายดิเออฉลาดน้อยอ่ะ
มา มานี่
ตาไปกินข้าวปะ
ไป
ไปไปไป พ่อตื่น
เฮ้ยแห้งตาย
อย่าเสียงดังนะทุกคน
พ่อนอนอยู่
ทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยไม่มองไม่เห็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันแย่งที่เรา
มันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เปิดไฟบ้าน
เปิดไฟทำไม ไม่ไม่ปิดประตูด้วยนะ
เอ็ม ข้าวกันแล้วใช่ปะ พ่อเองไปกินข้าวอะไรใช่ปะ
ไปกินข้าวแล้ว
เออแล้วกินข้าว
คุณหิวข้าวยัง
เปิดไฟทั้งบ้านไม่สนอะไร
ไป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 คุณไปคนเดียว
ได้ได้ได้
แล้วเปิดไฟไว้แล้วไม่มีอะไร
ไปละ
ไม่ต้องกลัว
พ่อ พ่อ
ต้องกลัว
พ่อ กลัวอะไรอ่ะกลัวเขาเลยเป็นหมา
ไป ไปไป อย่าดูเยอะเดี๋ยวพ่อตื่น
ปล่อยให้พ่อ
ดูอะไรอ่ะ เอ็งดูอะไรอ่ะดูอะไรอ่ะ
ดูคลิปดูคลิปพี่เกมมิ่งทีวีหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่องดีมากเลยนะช่องดีมาก ตามด้วยติดตามด้วยติดตามด้วย
กดติดตามเยอะๆเลย
เออได้ได้ได้ไม่ได้กดที
หิวหิวข้าวหิวข้าวไม่ไปหรอ
พ่อนอนแล้วพ่อนอนแล้ว
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถอ่ะ
ไปกินข้าว
เรียบร้อ
ตาย
ยไม่แดกข้าวหรอกมึง
ไม่เป็นไร ยังยังยังเหลือพวกเรา
ไปเติมไปเติมไปเติมน้ำมันด้านล่างไปเติมน้ำมันด้านล่างเชื้อเพลิงอ่ะ
บ้านใครมันสอนว่าเติมน้ำมันข้างล่างวะ เปิดไฟหมดอะไม่สนรู้ใคร กูพ่อหลับในแล้วแม่งตายเอ้ยเอ้ยตื่น
ออกซิเจนหมดนะออกซิเจนหมดนะ
กินแล้วกินข้าว เฮ้ยใครมันแย่งแดกข้าว
พ่อตื่นแล้วอ่ะ
ยังไม่ตื่น ผมไปนอนแล้ว
เอ้าทำไมตอนนั้นไม่
ผมนอน แล้วผมนอนอ่ะคิดดู
ผมนอนเปิดไฟแล้วพ่อ
ไม่ไม่ต้องกลัว
เปิดไฟแล้วบ้านนะ แล้วพ่อไม่ตื่นด้วยนะ
เออ พ่อ พ่อหลับในและไม่ก็กินยาสลบอ่ะ
แต่พ่อ
พ่อตาย
เมื่อเมื่อไหร่จะถึงหกโมงเนี่ยยังไงก็รอด
พ่อ พ่อหลับในพ่อไม่ตื่น
จับพ่อกด
แต่เราไม่รอดเลย
จับพ่อกดน้ำนะ
ของมันห้องเราไม่มีน้ำไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว
น้ำเย็นจีอะ
แล้วแล้วแล้วเราอาบน้ำไง
เออเรามึงเห็นไอ้บล็อกโง่ๆในห้องน้ำไหมเออนั่นแหละน้ำ
เออ
ไม่รู้ว่าดัน เออนั่นแหละอ่านแล้วมันคือบล็อกโง่ๆเลย
อุ้ยหิวข้าว
ไม่ใช่น้ำ
แป๊บ
ไปเลยไปเลยไปเลย จะตอบปะ
นอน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 
พ่อตื่นพ่อตื่นพ่อตื่น
พ่อตื่นพ่อตื่นเอ้ยเอ้ย
พ่อ พ่อตื่นอะไรตอนนี้
ไม่เป็นไร
พ่อ
พ่อพ่อ reset การนอนแล้วไงพ่อตื่นมาแล้วก็จะนอนหลับไปอีกเยอะ แล้วก็แล้วก็ไปกินต่อตอนพ่อ
แล้วก็
ไปเลยไปเลยไปเลยลุกออกมาได้เลยลุกออกมาได้เลยมันไปละ
นอนไง ให้พ่อให้พ่อให้พ่อไปนอนก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออไปไปรีบกินไปไปรีบกินไปรีบกิน
ไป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 
ต้องถามจริงพ่อก็ไม่สงสัยเหรอบ้านเปิดไฟทั้งบ้าน
แล้วน้ำ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง
แล้ว วิ่งไปเลยจะไปไหน
เออวิ่ง พ่อมันก็ไม่เห็นสงสัยเลย
กลัวกลัว
รู้สึกเหมือนเล่นจริงจังอยู่คนเดียว ไอคนนึงมันตายหน้าห้องไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ข้าวตาย ข้าวตายคนโง่เลย
เออ
ออกซิเจนใกล้หมดแล้วทุกคน
มันยังไม่หมด
เหลือหกสิบอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะเลย
เออ เดี๋ยวไม่ อีกแป๊บเดียวแล้วก็ต้องลงไปกินข้าวลงไปทำอาหารเพราะว่าข้าว
รอพ่อตื่นก่อนเราต้องรอพ่อตื่นก่อน แล้วประมาณอาหารเหลือครึ่งอ่ะ
เออเออเออ
เรามีข้าวอยู่ป่ะเรามีข้าวอยู่ในตัวป่ะ
ตายแล้วตายแล้วมันไม่ดอก
ไปไป มันจะเอาอีกเหรอ
มันจะตายโง่เกิน
ตายโคตรไวอ่ะเฮ้ยพ่อพ่อพ่อขึ้นมาทำไมอ่ะ
พ่อพ่อพ่อ sleep อยู่พ่อ sleep อยู่
ไม่เมื่อกี้เห็นใครไม่รู้เสื้อเสื้อสีแดงๆขึ้นมา
เขาละเมอเขาละ
มึงเดาว่าเปล่า เราอ่ะ
เขาละเมอหรือเปล่า
ละเมอ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นไม่มี บั๊กหลอนไปเองเล่นแล้วก็หลอนโอ้สภาพเล่นแล้วก็หลอน หลอนแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มหิวข้าวแล้วแต่ยังเพิ่งไปรอพ่อขึ้นมา
ลงเลยลงเลยลงเลย
ไม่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 
ปลอดภัยปลอดภัย
ข้ามรถช้า
เป็นเป็นผีก็ไป จับตัวพ่อไว้ดิให้พ่อไม่ตื่นอ่ะสี
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วเอ้ยไม่ไม่ใช่ถุย
ตี ไม่ใช่
ตีสี่แล้ว
ตีตีสี่
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังจะลงไป
ถามจริง
อ่ะเป็นผี
กูรู้แหละทำไม
เป็นผียังเดินได้อยู่
ผีขาดอาหารผีขาดอากาศหายใจตาย ไปหิวข้าวหิวข้าวไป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 
ไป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 
ลงลงไปเลยลงไป
พ่ออย่าเพิ่งตื่นนะพ่อแล้วพ่อตื่นผมตบหน้าพ่อตาย
เออ
พ่อตื่นเลยพ่อรีบตื่นพ่อรีบตื่น
เอ้ยเอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา
อ้นี่มึงพูดแช่งอ่ะ
เอาใช่ทำไมพ่อตื่น
ไอ้นี่มันพูดแช่งแม่งเป็นจริง แล้วพ่อขึ้นไปทำไมวะ
อ่ะ สำสำหรับ
พ่อขึ้นไปบนบ้านเหรอ
สำหรับ part สองนี้ไม่มีต่อนะครับ เพราะว่าแค่
จบเลย
เพราะว่าแค่สี่ทุ่มเนี่ย เอ้ย ตีสี่เนี่ย ยังเอาชนะไม่ได้เลย ลองคิดดูหกโมงผมยัง ผมยัง ผมจะไปชนะได้ยังไง อ่ะ part สอง
ขี้โม้
part สองจบไปเพียงแค่นี้ ไม่ได้ขี้โม้หรอกผม
ลาก่อน
ผมขี้เกียจ
ลาก่อน
ไปละก่อน
ลาก่อน